นี่เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ รุ่นนี้ก็ไปออกที่วัดชุมพรรังสรรค์นะครับ จะอยู่ในชุดทูลเกล้าเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปศาลานะครับ ศาลาลอยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ ตัวนี้ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์มีความเสมือนหลวงพ่อสงฆ์มากนะครับ เป็นเนื้อผงก็จริงแต่แกะได้มีมิตินะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่ดูพื้นเหรียญด้านในกับด้านนอกมีมีมิตินะครับผม นี่ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ มวลสารก็แน่นๆละเอียดนะครับ นี่ มีฝ้าขึ้นขาวๆด้วยนะครับ เป็น น่าจะเป็นแป้งโรยในพิมพ์นะครับผม นี่ด้านหน้าจะเขียนว่า หลวงพ่อสงฆ์นะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ อยู่ในโบนะครับผม นี่จีวรก็มีความคมชัดในระดับหนึ่งนะครับ นี่แต่แกะพิมพ์รูปหน้าหลวงพ่อสงฆ์ได้ สวยเลยนะครับ เสมือนหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรูปศาลานะครับ ศาลาลอย แล้วก็มีรูปพระอาทิตย์ แล้วก็มีก้อนเมฆนะครับ นี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แกะพิมพ์ได้ ได้ ได้คมชัดในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ส่วนเส้นเมฆนะครับ คมชัดนะครับ มวลสารนะครับ เป็นพระ เป็นเนื้อผงพุทธคุณแน่นๆนะครับ นี่ดวงอาทิตย์ แกะเป็นรัศมีแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็มีเป็นรอยยุบรอยย่นตาม ปีพศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ นี่ ยังไม่พบเห็นของเก๊ทีนะครับรุ่นนี้ นี่อยู่อยู่ในชุดทูลเกล้านะครับ ชุดห้าองค์นะครับ ทูลเกล้า ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระราชินีนะครับผม นี่แท้ทันหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกแน่นอนนะครับ แต่เนื่องด้วยการสร้างเยอะนะครับ ก็ราคาก็ยังไม่แรงมากนะครับ ก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ